ก่อนวันนี้เราก็มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะครับทุกคน หิวตลอเอ้ามันก็ต้องลองกันดูสักหน่อยสักตั้งละก่อนวันนี้เราก็มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะครับทุกคน หิวตลอเอ้ามันก็ต้องลองกันดูสักหน่อยสักตั้งละก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคนเอาจอดรถก่อนไม่ได้หรอรีบไปไหนอะ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นช่องทางอะไรหิวเหรอ จะไปหากินข้างหน้าเหรออ๋อ นี่ทุกคนวันนี้เราก็จะไปหาขี่รถเล่นกันนะครับเราก็จะเอาบักบุญหลายห้าเก้าซักเดิมของเราไปออกคือเอาแล้ว โอเคนะครับทุกคนเราก็จะไปขี่รถเล่นกันหน่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าเราจะไปขี่เล่นตรงที่ไม่มีหมู่บ้านนะ หาเล่นกันสองสามสี่เกียร์ วันนี้นะครับก็จะมี บักบุญหลายห้าเก้าชักเดิมของเราแล้วก็รถของสอดอหนองแวงอีกแล้วนะครับทุกคนคันนี้ก็เป็นห้าเก้านะครับแต่ว่ามันเป็น เครื่องของพวกพี่ๆรุ่นพี่ที่ภาคกลางนะทุกคน เฮ้ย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  โอ้มันมองไม่เห็นอ่ะมันมืดเดี๋ยวเราไป พูดคุยกันตรงที่มีไฟด้วย ได้ได้แล้วหลอกเล่นเลยหลอกเล่นเลย ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าบักบุญหลายที่เราขี่ไปวันนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ บักบุญหลายเรามันมันไม่ได้เป็นอะไรแค่ดีเลย์ปั๊มติ๊กมันหลุดเว้ยทุกคนแล้วเราก็แกะฟ้าเต็มบบเลยมันคือมันไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างแค่ดีเลย์มอเตอร์ มันหลุดออกเฉยๆนะครับทุกคนมันเลยทำให้มอเตอร์ไม่ดังแล้วเราไม่ได้เช็คด้วยเรากลับบ้านมาเราแกะเลยเราก็นึกว่าเป็นที่เครื่องที่ไหนได้เป็นที่ ดีเลย์มันหลุดเรานั่งทับดีเลย์เฉย เราเราไม่อยากขี่บังลมเท่าไหร่วะ เพราะว่าวันนั้นล่าสุดเราขี่ไปแล้ว ของแท้ผมรู้สึกว่ารถมันยังไม่พิ้วเท่าไหร่วะทุกคนตอนละออแล้วเนี่ย รถยังไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่วะ ต้องโมดิฟายใหม่สักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวทำเครื่องมาอีกรู้สึกว่ารถมันแบบมันเร่งแบบขาคานิดนึงวะ มันยังแบบไม่ป่งป่ง ก่อนวันนี้เราก็มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะครับทุกคน หิวตลอเอ้ามันก็ต้องลองกันดูสักหน่อยสักตั้งละ คันนี้นะทุกคนน่าจะสู้คันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าคันนี้ไล่มาแรงจ๋าเลยนะคันนี้นะแต่ว่าอันนี้นี่ก็คือเพิ่งประกอบใหม่ล่าสุดเลย แล้วผมลองดูนะทุกคนรถคันนี้มันเร่งโป่งๆว่ะมันเร่งแบบผิวๆอ่ะแต่อันนี้มันอ่าอ่าอัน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 นิดนึงอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องแก้เครื่องยนต์ใหม่ให้มันเป็นแบบทรงเดียวกันให้หมด ส่วนคันนู้นเหรอ พี่ครับแรงหรือเปล่าคันนั้นน่ะ ไม่แรงแต่มาแซงหน่อยครับก็ได้อะ ของเท่นะอันนี้ก็เป็นแก๊งออโต้ออโต้น้อยนรกนะครับทุกคนแล้วคันนี้ล่ะครับ ลูกอะไร คันนี้ลูกอะไร ข้าง open cam โอ้โหของแท้วิ่งร้อยหกสิบเลยนี่เห็นว่า <laughs> นี่นะครับส่วนวันนี้ก็โกฟิลก็ออกบ้านได้เพราะว่า
ออกได้พี่
หายหายอกหักแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อก็คือแบบว่าหมดโควต้าแล้วปกติโกฟิลออกบ้านไม่ค่อยได้ครับทุกคนคือแบบว่าอกหักอกหักแรง อกหักเกินปุยมุยอะครับนี่ อันนี้ก็เอาบักบุญหลายห้าเก้าของเรามาขี่ดูดูกางเกง โอ้โหของแท้ เดี๋ยวเราจะเอาตอรอนะครับ ไปขี่เล่นด้วยหน่อยไปขี่เป็นเพื่อนเป็นฝูงพอได้หมอบเล่นสักสองสามเกียร์ วันนั้นตอรอก็ไฟไหม้จะอยู่นี่นะครับทุกคนสตาร์ทตรงนี้แหละพึ่มแล้วเขาบอกว่าขี่มาตรงนี้นะ เออไฟโชว์ไฟโชว์แล้วขึ้นรูปดูปัก นี่นะเกือบไปแล้วไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาขี่เล่นยกล้อเล่นสักหน่อยสองสามเกียร์แป๊ดแป๊ดแป๊ดก่อนพอได้เข้าบ้านนอนสนุกสนุก ถึงปั๊มนู่นเนาะแล้วเราก็เลี้ยวกลับมาทางเดิมแล้วเข้าบ้านทางเดิมเนาะ ปั๊มขวานี่ไงปั๊มที่มี อี แปดห้า มีปั๊มเดียวเลยตอนนี้ เฮ้ยสตาร์ทมือแล้วครับสตาร์ทมือแล้วครับเออ ดูดูดูด้วยดูด้วย แต่คันนี้อะสตาร์ทไม่ติด <laughs> เอาอยู่ออกไปจากปั๊มหัวใจกัน <laughs> ไปครับ วันนี้เราน่าจะมาโดนห้าเก้าชักเดิมนะครับทุกคนเพราะห้าเก้าชักเดิมแต่ละคันนี่รอบจี่มากแล้วรถเราแบบรอบน้อย ของแท้คัดตีนแบบยกล้อดีมากเลย <laughs> ไปเล่นมาล่ะ เนี่ยทุกคนคันนี้มันเร่งแบบโป่งๆมากเลยนะ ไหนขอเร่งดูหน่อยขอเร่งดูหน่อยดูเร่งให้ดู อะไรโจ้ โอ้เรายกคันเร่งอ่ะเราหน้าล่อล่อนอ่ะ รถสะบัดเหรอ รถมันน่ากลัวพวกทรงนี่อ่ะ มาดิครับ บ่คอยมีได้อยู่ รถ โอ้ยเฮียรถโคตรล่อนเลย ไอ้เฮียไม่ได้ขี่ Wave สักที นั่งขี่สวนไม่ได้ว่ะทุกคนต้องหมอบอ่ะนั่งขี่มันวิ่งเท่าๆกันว่ะกับไอ้เนี่ย ต้องหมอบอ่ะรถเราอ่ะ เราไม่ได้พาออกมาทุกคนออกมาขี่รถเล่นกลางคืนนานแล้วนะอันนี้ก็ นานๆทีนึงแล้วกันเนาะ ขออนุญาต <laughs> มันสูสีกับหมอบทุกคนเลยเนี่ยสูสีกับมนุษย์หมอบอ่ะ โอ้โห ยกล้อครับ เดี๋ยวต้องโมคันนี้ใหม่ต้องแก้แก้แคมแก้อะไรใหม่สเต็ปใหม่เลย ไม่ไหวว่ะไม่น่าไหวกับพวกนี้ว่ะทุกคน ไม่ไม่มันไม่ไหวกับรถพวกรอบเยอะๆอ่ะมันเปิดโคตรแรงเลย เฮีย เฟลเฟล เฟล โอ้มันไม่หนีว่ะ <laughs> ไม่ว่าเลนเนี่ยว่าหนีกันเลยอ่ะว่าหนีเลยอ่ะ <laughs> ลุย Let's go ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันไปละ